สวัสดีครับ ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ยินดีต้อนรับสู่ตอนสุดท้ายของ comic Justice League ปะทะ Godzilla ปะทะคอง ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนแรก ผมขอแนะนำให้ย้อนกลับไปดูกันก่อนนะครับ ผมทำ playlist รวบรวมทุกตอนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ใน description ด้านใต้คลิปนี้เลย แต่ถ้าใครดูครบทุกตอนแล้ว ก็ขอเชิญไปลุยกันต่อ ในบทสรุปตอนอวสานของวิกฤตไคจูยักษ์บุกจักรวาล ดี ซี ก่อนที่จะกลับเข้าสู่เหตุการณ์ในตอนจบจากตอนที่แล้ว ที่ที่ซุปเปอร์แมนได้กลับมาเผชิญหน้ากับก็อดซิลล่าอีกครั้ง ว่าแต่ซุปเปอร์แมนเขากลับมาได้ยังไง ล่าสุดที่เราเห็นเขายังนอนสภาพร่อแร่อยู่บนเตียงอยู่เลยไม่ใช่หรอ เรื่องราวจะเล่าย้อนกลับไปบนสถานี Watch Tower เมื่อ สิบ นาทีก่อน โลอิสเลนที่ขณะนี้กำลังอยู่ในอาการ panic อย่างหนัก เมื่อเธอตื่นมาและพบว่าซุปเปอร์แมนหายตัวไปเธอยืนมองดูจอสังเกตการณ์ที่ฉายภาพบนสนามรบสุดโกลาหลที่เมโทรโพลิส สถานที่ที่ Justice League กำลังต่อสู้กับเหล่าวายร้ายและไคจูยักษ์ โลอิสพยายามติดต่อเพื่อนๆฮีโร่ถึงการหายตัวไปของซุปเปอร์แมน แต่เพราะสถานการณ์บนโลกตอนนี้กำลังยุ่งเหยิงเกินกว่าจะมีใครตอบรับสายของเธอ แค่นี้โลอิสก็กระวนกระวายใจมากพอแล้ว คลาร์กหายไปไหนกัน ราวกับปาฏิหาริย์ที่ด้านนอกสถานีอวกาศ ปรากฏแสงสีทองอร่าม มุ่งตรงมายัง Watch Tower แสงสว่างนั้นเข้าใกล้โลอิสมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเธอเพ่งมองดูแสงนั้นดีๆ สิ่งที่ส่องแสงจ้าลอยอยู่ตรงหน้าของเธอก็คือคลาร์ก ซุปเปอร์แมนกลับมาแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฉันคิดว่าคุณจะตายแล้วซะอีก จู่ๆคุณก็หายตัวไป โลอิสวิ่งเข้าไปกอดแฟนหนุ่มอย่างโล่งใจ ผมอาการหนักจริงๆ แต่ตอนที่สลบ ผมได้ยินเสียงพวกคุณคุยกันบ้างนิดหน่อย ซุปเปอร์แมนเล่าว่าคนที่เขาต้องขอบคุณ คือแบทแมนและไซบอร์กที่ดัดแปลงเครื่อง teleport ของสถานี Watch Tower ส่งร่างของเขาที่ใกล้ตาย ให้เข้าไปอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุด ซึ่งแสง ยู วี จากดวงอาทิตย์ก็มีแหล่งพลังงานที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของชาวคริปโตเนียนอย่างตัวเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้ว ตอนนี้คลาร์กกลับมามีพลังแบบเต็มเปี่ยม แถมบาดแผลที่ถูกเผาบนร่างกาย ก็ถูกรักษาจนหายสนิทแล้วด้วย และในที่สุดคลาร์กเคนหรือคาร์เอลก็ได้เอ่ยคำขอแฟนสาว ถึงสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจเขามาตั้งนาน คลาร์กขอโลอิสแต่งงาน ซึ่งแน่นอนว่าเธอต้องตอบตกลง นี่คือคำถามและคำตอบที่ทั้งคู่รอคอยมานานนับตั้งแต่ตอนที่หนึ่งของอีเวนต์นี้เลยทีเดียว โลอิสบอกกับคลาร์กว่า มา เดี๋ยวฉันอัปเดตให้ว่าตอนที่คุณหายไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ กลับมาที่บนโลกทางฝั่งของเดสโตรกและเดอะชีตาที่ยังคงวิ่งวุ่นเพื่อตามหาเจ้าทอยแมนท่ามกลางซากเมืองที่ถูกก็อดซิลล่าถล่มจากในตอนแรกมันหายหัวไปไหนกันเนี่ยสืบดูจากกล้องวงจรปิดแล้วมันเคยอยู่แถวนี้นี่หว่าทั้งคู่บ่นอย่างหัวเสียเมื่อไม่เจอทอยแมนสักทีจากที่เห็นในกล้องทอยแมนมันยังพูดอยู่ว่า โอ้สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของฉันฉันอยากเห็นมันไกลกว่านี้จังเลยก่อนที่เขาจะหายตัวไปจากหน้าจอ และในที่สุดก็พบเข้ากับทอยแมนจนได้ เออแต่ไม่ได้อยู่ในสภาพที่มีชีวิตหรอกนะครับเพราะสิ่งที่ทั้งคู่เจอคือซากของทอยแมนที่ถูกบดขยี้จนเละอยู่ใต้ฝ่าเท้าของก็อดซิลล่าแปลว่าเจ้างั่งนั่นมันเผลอพูดขอพรแบบไม่รู้ตัวเหรอเนี่ยบอกว่าอยากเห็นชัดๆแบบใกล้ๆงั้น Dream Stone ก็จัดให้เขาแบบสมหวังกันเลย แต่อย่าลืมครับว่าทอยแมนไม่ใช่เป้าหมายหลักที่พวกเขาตามหาอัญมณี Dream Stone ต่างหากแต่ตอนนี้ชีตาพบว่าที่ซากของทอยแมนไม่มี Dream Stone ไอเทมเวทมนต์เพียงอย่างเดียวที่จะส่งพวกไททันกลับไปยังจักรวาลของพวกมันได้หายไปแล้วถ้าพวกเขาหามันไม่เจอทั้งฝั่งฮีโร่และฝั่งวายร้ายทุกคนได้ซวยกันหมดแน่ ตัดกลับมายังสนามรบณเมืองเมโทรโพลิสเหล่าฮีโร่และคองยังคงรับศึกหนักเมื่อมีฝูงสกอลครอเลอร์และสมาพันธ์ League of Assassins เข้ามาเสริมกำลังของฝั่งวายร้ายหุ่นแบทเมกเข้าตีกับ Mechagodzilla ที่ขึ้นขับโดย Lex luthor ส่วนคองก็เข้าต่อสู้กับสกอลครอเลอร์กลายพันธุ์ที่ถูกชุบให้ฟื้นโดยบ่อลาซารัสแถมดูจากขนาดตัวแล้วมันตัวใหญ่มหึมายิ่งกว่าคองและ Mechagodzilla ซะอีกนะเนี่ย นี่ยังไม่นับพวกไททันตัวอื่นอย่าง behemoth Tiamat และ scylla ที่อยู่ภายใต้การนำของจ่าฝูงอย่าง Mechagodzilla ด้วยนะครับ และนอกเหนือจากการต่อสู้ของพวกจักรกลยักษ์และสัตว์ประหลาด ศึกบนภาคพื้นดินก็ดุเดือดพอๆกันเพราะทีม Justice League ต้องเผชิญหน้ากับพวกเหล่าร้ายที่ยกพวกมารวมตัวกันที่นี่ราวกับงานเลี้ยงรุ่นของจักรวาล ดี ซี มีตั้งแต่กลุ่ม Legion of Doom พวกนินจาจากสมาพันธ์ League of Assassins และกองทัพกอริลลาของกรอด Wonder Woman และ Wonder Girl เห็นตรงกันว่าไอ้เจ้าตัวใหม่ที่โผล่มาเนี่ยมันตัวใหญ่เหลือเชื่อเลยล่ะและตอนนี้พวกเขาก็มีกำลังคนน้อยเกินกว่าจะต้านทานไหวบางทีพวกเขาอาจจะต้องใช้วิธีตั้งเป้าจัดการเก็บพวกสกอลครอเลอร์ตัวเล็กกันก่อนนั่นอาจจะช่วยให้คองสามารถรับมือกับเจ้าตัวใหญ่นั้นได้ก่อนที่พวกฮีโร่จะเข้าไปช่วยเสริมมันอีกแรง ในระหว่างการต่อสู้แสนโกลาหลที่มีผู้คนบาดเจ็บและล้มตายอยู่ทั่วบริเวณฮาวจอร์แดนยังคงโศกเศร้ากับความตายของกายการ์ดเนอร์หนึ่งในสมาชิกเพื่อนกลุ่ม Green Lantern ที่ถูกกรอดสังหารไปในตอนที่แล้ว จอห์นสจวตเรียกดึงสติ ตอนนี้เราไม่มีเวลามาจมอยู่กับความสูญเสียหรอกนะ เราต้องการให้ทุกคนกลับไปรวมร่างเป็นหุ่นยักษ์กันอีกรอบแล้ว ฮาวสังเกตเห็นว่าแหวนบนนิ้วของกายการ์ดเนอร์หายไป ซึ่งนั่นจะเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ เมื่อ Green Lantern เสียชีวิต แหวนจะตามหาผู้ที่คู่ควรจะครอบครองพลังคนต่อไป แต่ดูเหมือนว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่วุ่นวายในตอนนี้ จอห์นสจวตจะยังไม่ได้สนใจเรื่องนั้นสักเท่าไหร่ครับ เขาเรียกสติให้ฮาวจอร์แดนกลับมาโฟกัสการต่อสู้กับพวกไคจูยักษ์กันก่อน เจสสิก้าครูซปลุกบีสบอยที่หมดสติให้ตื่นขึ้นมา บีสบอยได้กลิ่นยาดมฉุกเฉินของ Green Lantern ถึงกับสะดุ้งโหยงกลับขึ้นมาพร้อมสู้ต่อทันที โอ้โหโคตรเหม็นเลย มันคืออะไรวะเนี่ย ทางด้านของราชาแห่งเกาะกะโหลก ที่กลับมาเผชิญหน้ากับสายพันธุ์คู่อาฆาตอีกครั้ง มันสามารถหลบการโจมตีก่อนจะคำรามขู่ดังสนั่น จังหวะเดียวกับที่ behemoth วิ่งเข้ามาใช้งาขวิดเจ้าเลื้อยกระโหลกเซล้มลง เปิดช่องว่างให้คองกระโดดง้างกำปั้นคู่เข้ามาทุบหัวของศัตรู พร้อมกับมีคองสีเขียวอีกตัวโผล่มาช่วยมันทุบในจังหวะเดียวกัน คองหันไปมองด้วยความสงสัย แล้วก็พบกับบีสบอยที่แปลงร่างเป็นคองกลับมาพร้อมสู้อีกครั้ง ผมมาช่วยแล้วครับพี่เบิ้ม ตอนนี้ทางฝั่งฮีโร่มีคองอยู่ฝั่งเดียวกันถึงสองตัวเลย แต่ไม่ทันไรลิงยักษ์ทั้งสองก็ถูกฝูงของสกอลครอเลอร์เข้าโจมตีจนล้มเสียหลัก ไอ้พวกเลื้อยกะโหลกมันมีจำนวนมากเกินไปจริงๆ ทางด้านของ Supergirl และ Wonder women กำลังทำตามแผนในการไล่เก็บสกอลครอเลอร์ทีละตัวเพื่อลดภาระให้กับคอง พวกเธอใช้บ่วงบาศของ Wonder women รัดคอจนมันสิ้นใจตาย ขณะเดียวกันหุ่นแบทเมกก็กำลังถูกถล่มโดย missile ของ Mechagodzilla แต่กลับตอบโต้ไม่ได้ เพราะแขนข้างหนึ่งถูกสกอลครอเลอร์กัดไม่ปล่อย ไซบอร์กที่อยู่บนหุ่นแบทเมกรีบขอความช่วยเหลือ เพราะว่าหุ่นยักษ์ของพวกเขาไม่ได้มีความคล่องตัวมากพอเมื่อถูกรุมจากหลายๆด้าน Supergirl รีบบินเข้ามาช่วยโดยใช้ตาเลเซอร์ ยิงใส่จนมันปล่อยคมเขี้ยวออกจากแขนของหุ่นยักษ์ ถึงอย่างนั้นพวกเขากลับโดนลูเทอร์ทะยานเข้ามากระแทกหมัดจนล้มหน้าหงาย แรงกระแทกส่งผลให้ระบบมอเตอร์ของหุ่นยนต์ขัดข้องและหยุดการทำงานชั่วคราว แฟลชและไซบอร์กพยายามรีบกู้คืนพลังของหุ่นยนต์ยักษ์ แต่แบทแมนพบว่าพวกเขาไม่มีเวลาแล้ว เจ้าก็อดซิลล่าจักรกลกำลังชาร์จลำแสงพิฆาตเพื่อทำลายพวกเขาถึงในระยะเผาขน ทันใดนั้นชาแซมก็บินเข้ามาชน Mechagodzilla จนล้มหงายหลัง ชาแซมช่วยชีวิตพวกเขาได้ทันเวลาลำแสงโปรตอนที่ชาร์จอยู่ในปากได้ถูกยิงออกมาพุ่งทะลุร่างสกอลครอเลอร์โชคร้ายตัวหนึ่งเข้าอย่างจัง เยี่ยมเลยชาแซมแบรี่ตะโกนด้วยความดีใจพอดีกันกับที่ไซบอร์กแจ้งว่าระบบของแบทเมกกู้คืนกลับมาได้แล้วแบทแมนกล่าวขอบคุณชาแซมที่มาช่วยเหลือใครที่ดูถึงตรงนี้น่าจะสงสัยใช่ไหมครับว่าชาแซมกลับมาได้ยังไงเขาถูกจับตัวอยู่ที่ฐานทัพของ Legion of Doom จากเหตุการณ์ในตอนที่ห้าไม่ใช่เหรอ เรื่องราวจะเฉลยว่าเมื่อห้านาทีก่อน Superman คือคนที่มาช่วยบิลลี่เอาไว้นั่นเองครับฐานทัพของ Legion of Doom ในตอนนี้ว่างเปล่าไร้การป้องกันเพราะพวกวายร้ายเล่นยกโขยงไปถล่มพวกฮีโร่กันหมดในที่เดียวโดยไม่เหลือใครอยู่เฝ้าสักคนบิลลี่ประหลาดใจมากที่พบว่า Superman ยังมีชีวิตอยู่แถมนี่ยังมาช่วยชีวิตเขาไว้อีกเมื่อถูกแก้มัดบิลลี่ก็เข้าไปโอบกอด Superman ด้วยความดีใจ ผมขอโทษจริงๆครับมันเป็นความผิดของผมเองผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้เลย ไม่เป็นไรเลยบิลลี่เธอแค่อยากจะช่วยฉันเท่านั้นเอง Superman ผู้ใจกว้างให้อภัยบิลลี่กับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนจะให้คำแนะนำว่าในระหว่างการต่อสู้เธอควรจะอยู่แค่ในร่างของชาแซมเอาไว้นะ ซึ่งบิลลี่ก็คงจะได้รับบทเรียนที่จะจดจำไปจนวันตายเลยล่ะครับ บิลลี่แปลงร่างเป็นชาแซมและบินออกจากฐานทัพของเหล่าร้ายออกมาพร้อมกับ Superman ในระหว่างที่ทั้งคู่บินข้ามทะเลเพื่อไปช่วยเหลือเพื่อนๆที่ศึกเมโทรโพลิส Superman ได้บอกกับชาแซมว่าตัวเขาจำเป็นต้องไปแวะอีกที่หนึ่งก่อนไว้ไปเจอกันที่ตัวเมืองทีเดียวเลยเมื่อนัดแนะกันเสร็จเขาจึงมุ่งตรงไปยังแอตแลนติสที่ซึ่งก็อดซิลล่าถูกล่ามโซ่เอาไว้นั่นเอง กลับมาที่ทางด้านของสมรภูมิฮีโร่หุ่นแบทเมกถูกรายล้อมไปด้วยสกอลครอเลอร์ถึงห้าตัวหลังจากที่กู้คืนพลังงานของหุ่นมาได้ไม่นานพวกเขาก็เตรียมตั้งรับการโจมตีอย่างดีที่ Green Lantern Robo กลับมาช่วยเหลือทีมแบทแมนอีกครั้งพร้อมกับโล่พลังงานที่ถูกสร้างขึ้นมาทดแทนแขนข้างที่หายไปหุ่นยนต์ยักษ์ทั้งสองหันหลังชนกันเพื่อเตรียมรับมือกับการโจมตีของฝูงเลื้อยกระโหลกสุดหิวกระหาย ทางฝั่งของกลุ่มฮีโร่ที่รับมือกับไททันยักษ์ชาแซม Wonder women และ Wonder Girl ช่วยกันออกแรงคว่ำ behemoth จนสยบมันลงได้สำเร็จ เช่นเดียวกับทางด้านของ Supergirl ที่ใช้ตาเลเซอร์หักขาของ scylla จนล้มมันไปได้อีกตัว แต่วายร้ายร่างยักษ์อย่างใจแก่นตากลับใช้โอกาสนั้นฟาด Supergirl กระเด็นจนหมดสติ ดูท่าทางสถานการณ์ของฝั่งฮีโร่ในตอนนี้จะต้องการกำลังเสริมมากกว่านี้แล้ว ทางด้านของแอตแลนติสที่ใต้ท้องทะเลลึก Superman กลับมาเผชิญหน้ากับก็อดซิลล่าอีกครั้ง หลังจากที่ครั้งล่าสุดเจ้าราชันแห่งมอนสเตอร์จะเล่นงานเขาถึงเกือบปางตาย ฉันรู้นะว่าแกอาจจะไม่เข้าใจภาษาของฉัน แต่ฉันอยากจะบอกว่าฉันเข้าใจนะว่าทำไมแกถึงได้โจมตีฉันในตอนนั้น ก็อดซิลล่าแกมีหน้าที่เพื่อรักษากฎระเบียบของธรรมชาติ แกถูกส่งข้ามมายังโลกนี้แบบไม่เต็มใจ และนั่นทำให้แกไม่คุ้นเคยกับพวกเหนือมนุษย์ ฉันเสียใจด้วยกับเรื่องนั้น ฉันจะช่วยหาทางพาแกกลับบ้านเอง ดูเหมือนว่าก็อดซิลล่าจอมดื้อด้านและขี้หงุดหงิดจะไม่ยอมฟังอะไรครับ มันพ่นลำแสงอะตอมิกเข้าใส่ Superman อีกครั้ง ไม่มีรอบสองแล้วเพื่อน ครั้งนี้ Superman จับทางได้ เขาสามารถว่ายน้ำหลบมันได้ทัน แล้วมอบกำปั้นจนก็อดซิลล่าล้มคว่ำลงกับพื้นทะเล Superman บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการจะกลับมาสู้กับมันในยกใหม่หรอกนะ เขาเพียงแค่จะทำให้ก็อดซิลล่ารู้สึกโมโหมากพอจนไล่ตามเขาไปถึงที่หมายนั่นเอง คลาร์กบินเข้าไปปลดล็อกโซ่เอ็นเมทัลที่ข้อเท้าของราชันแห่งมอนสเตอร์ ปลดปล่อยมันเป็นอิสระ แล้วจึงเริ่มหลอกล่อให้เจ้าอสูรนิวเคลียร์ไล่ตามเขาไปยังเมืองเมโทรโพลิส ทางฝั่งของเมโทรโพลิสเองที่การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป บีสบอยหักคอของสกอลครอเลอร์ตัวหนึ่งลงได้ แต่ทางฝั่งของคองโดนเจ้าตัวใหญ่ใช้หางเข้ามารัดคอ บีสบอยไม่รอช้าที่จะรีบเข้ามาช่วยดึงออกไป แต่เขากลับถูก Mechagodzilla เข้ามาขัดขวาง ใช้หางฟาดหัวน็อกเขาหมดสติไปอีกรอบ บีสบอยในอีเวนต์นี้ก็โดนขัดจังหวะทุกที น่าสงสารเขานะครับเนี่ย คองที่กำลังเพลี่ยงพล้ำถูกหางรัดคอแน่นจนเกือบหมดลมหายใจ ทันใดนั้น เรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดก็บังเกิดขึ้น เมื่อมีแสงสีเขียวเจิดจรัสท่ามกลางสนามรบ และมันก็คือแหวนเขียวของกายการ์ดเนอร์ที่เสียชีวิต ได้ลอยเข้าหาผู้ถูกเลือกคนใหม่ มันขยายขนาดไซส์ของแหวนให้ใหญ่ขึ้น แล้วจึงลอยเข้าไปสวมที่นิ้วของคอง ทำให้มันกลายเป็น Green Lantern ตนใหม่ มอบสัญลักษณ์และแสงเขียวอารามไปทั่วทั้งร่าง มันใช้พลังของแหวนสร้างขวาน Battle Axe ขึ้นมาในมือ แล้วฟาดลงตัดหางของ Skull Crawler ให้ปล่อยจากการรัดคอของมัน คองเตรียมใช้พลังใหม่แห่งอวกาศ ในการต่อกรกับกองทัพเลื้อยกะโหลกที่ยังเหลืออยู่ Wonder Woman Wonder Girl Shazam และ Supergirl สี่ผู้แข็งแกร่งของทีม Justice League หารือกันว่าเราจะปลดลูเทอร์ออกจาก Mechagodzilla กันยังไงดี ชาแซมที่ได้ยินแบบนั้น ก็เกิดความคิดแบบเด็กๆที่ดูจะได้ผลขึ้นมา งั้นพวกเราก็มาปลดแขนมันเลยดีกว่า ฮีโร่สายพละกำลังทั้งสี่คนเหาะเข้าไปตรึงแขนทั้งสองข้างของ Mechagodzilla แล้วจึงช่วยกันออกแรงดึงกันแบบสุดแรง เจ้าก็อดซิลล่าจักรกลที่เสียแขนทั้งสองข้างเตรียมชาร์จลำแสงโปรตอนใส่แบทเมกอีกครั้งแต่รอบนี้อย่าหวังเลยแบทเมกวิ่งเข้ามาจับตัว Mechagodzilla ที่แขนด้วนออกแรงยกมันขึ้นมาเหนือหัว แล้วจึงจับมันทุ่มหักหลังด้วยหัวเข่าอย่างแรงสิ้นฤทธิ์ไปอีกราย แต่ยังไม่ทันได้พักหายใจเจ้าสกอร์ครอเลอร์กลายพันธุ์ตัวใหญ่ตวัดลิ้นเข้ามารัดที่แบทเมกอย่างไม่ทันตั้งตัวเจ้าหุ่นยักษ์ถูกดึงเข้าไปอยู่ในปากแล้วถูกมันขย่ำจนหุ่นเหล็กขาดเป็นสองท่อน สวยแล้วไงไอ้เจ้าตัวนี้มันโหดเกินไปไหมเนี่ย คองและฮีโร่ที่เหลืออยู่จะมีพลังมากพอหยุดยั้งมันได้หรือเปล่า ทันใดนั้นประตูมิติก็เปิดออกใจกลางเมือง Superman และก็อดซิลล่ากระโจนออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน Man of Steel และ King of the Monster สองผู้ที่ทรงพลังที่สุดในเรื่องเดินทางมาถึงพร้อมกับความหวังก็อดซิลล่าที่เห็นสกอร์ครอเลอร์ตัวกลายพันธุ์อยู่ตรงหน้าก็ไม่รอช้ามันพุ่งเข้าโจมตีเจ้าเลื้อยกระโหลกทันที ก็อดซิลล่าและ Superman ประสานพลังของทั้งคู่ยิงเข้าอัดสกอร์ครอเลอร์จนมันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดระหว่างที่ถูกเผาด้วยเลเซอร์ความร้อนและลำแสงนิวเคลียร์จนชะงักกับที่ผู้ที่เข้ามาปิดฉากก็คือคองที่กระโดดฟาดขวานเข้ามาทุบเจาะกะโหลกของมันจนสิ้นใจตาย Superman กับก็อดซิลล่ากลายเป็นตัว เอ็ม วี พี ที่เข้ามาช่วยเผด็จศึกตัวบอสลงอย่างรวดเร็ว ก็อดซิลล่าคำรามประกาศชัยชนะเรียกคืนตำแหน่งจ่าฝูงของเหล่าไททันท่ามกลางซากของสกอร์ครอเลอร์ Mechagodzilla รวมไปถึง Tiamat และไททันตัวอื่นที่ถูกฮีโร่กำราบขณะเดียวกันเมื่อหมดหน้าที่แหวน Green Lantern ได้ล่องลอยออกจากนิ้วมือของคองและคงตามหาเจ้าของที่คู่ควรรายถัดไป ในที่สุด Supergirl ก็ได้พบกับ Superman ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้งคลาร์กได้สั่งให้ทุกคนเข้าจับกุมตัว Lex luthor เรสอัลกูรวมไปถึงพวก Legion of Doom ทั้งหมดได้เลยตอนนี้ทุกอย่างมันจบลงแล้ว Wonder Woman เข้ามาถาม Superman ด้วยความสงสัย แล้ว Dream Stone ล่ะอยู่ที่ไหนพวกเรายังหาทอยแมนไม่เจอเลยนะ Superman จึงเล่าให้ทุกคนฟังว่าความจริงแล้วทอยแมนมันถูกก็อดซิลล่าเหยียบแบนไปตั้งนานแล้ว แล้วก็นี่ไง Dream Stone ที่ทุกคนตามหาเฮ้ยนายไปเจอมันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ก็อยู่เท้าข้างเดียวกันกับที่เหยียบทอยแมนยังไงล่ะไซบอร์กกับ The flash เลยขอพูดสรุปทั้งหมดนี้ก็เท่ากับว่าทอยแมนวาร์ปส่งก็อดซิลล่ามาที่เมืองแล้วก็โดนมันเหยียบแบนแล้วไอหินเวทมนต์นั่นก็บังเอิญติดอยู่ใต้เท้าของก็อดซิลล่ามาโดยตลอดเลยเนี่ยนะนี่มันต้องเป็นสัปดาห์ที่ประหลาดที่สุดในชีวิตฉันแล้วว่ะ The Flash พูด เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลาย Superman ได้ใช้ Dream Stone ขอพรส่งให้ไททันทุกตัวกลับไปอยู่ที่โลกเดิมของพวกมันณจักรวาล Monsterverse ขณะที่บรรดา Justice League ทยอยจับกุมตัวเหล่าวายร้ายที่เหลืออยู่ Superman ได้พูดคุยกับเหล่า Green Lantern แสดงความเสียใจกับการจากไปของกายการ์ดเนอร์ Lex luthor หนึ่งในตัวการของเรื่องวุ่นวายทั้งหมดถูกจับตัวหิ้วมาหา Superman ถึงแม้ว่าทอยแมนจะเป็นคนที่ส่งพวกไคจูมายังโลกใบนี้แต่ถ้าหากย้อนกลับมาคิดดูดีๆนะครับ Lex luthor เนี่ยแหละคือตัวต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดทั้งตัวเขาและเหล่าวายร้ายคนอื่นจะถูกจับตัวเพื่อส่งไปนอนคุกสักที หลังจากที่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายมาตลอดทั้งสัปดาห์ คลาร์กและโลอิสเลือกจะมาปิกนิกพักผ่อนกันที่สวนสาธารณะอย่างสงบสุข คลาร์กขอโทษกับโลอิสที่ไม่ได้พาเธอไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันอย่างที่สัญญาเอาไว้ในตอนแรก ถ้าเกิดใครจำได้นะครับจากเหตุการณ์ตั้งแต่ อี พี หนึ่งนู่นเลย โลอิสบอกกับคลาร์กว่าหลังจากที่ได้แต่งงานด้วยกันแล้วยังไงทั้งคู่ก็จะได้ไปพักผ่อนด้วยกันอย่างแน่นอน คลาร์กได้แอบเสนอเล่นๆว่าเขาจะชดเชยให้กับเธอโดยการพาไปฮันนีมูนบนดวงจันทร์ก็ยังได้ทว่าโลอิสก็ให้คำตอบกับแฟนหนุ่มว่าแหมแค่ได้เห็นวิวจากตอนที่เธออยู่บนสถานี Watch Tower เท่านั้นก็เพียงพอแล้วล่ะ ก่อนที่คู่รักทั้งสองจะสวมกอดกันท่ามกลางบรรยากาศของเมโทรโพลิสที่กลับมาสงบอีกครั้ง จบลงแล้วครับกับ comic Justice League ปะทะ Godzilla ปะทะคองเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าชอบตอนไหนมากที่สุดสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย comic event นี้ได้รับความนิยมจนมีภาคสองออกมาในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับถ้าหากคลิปของภาคแรกนี้มียอดวิวเยอะมากพออาจจะทำคลิปของภาคสองต่อมาให้รับชมกันนะครับและสำหรับใครที่ติดตามอีเวนต์นี้มาตั้งแต่ตอนแรกผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับไว้เดี๋ยวผมจะตัดต่อเอาทั้งเจ็ดตอนเอามาดัดแปลงรวมกันแบบคลิปเดียวจบเป็นของขวัญมอบให้กับทุกคนที่คอยติดตามมาตลอดเผื่อใครอยากจะกลับมาดูซ้ำจะได้ดูแบบยาวๆเต็มอิ่มกันไปเลยวันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเกี่ยวกับอะไรขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะครับ และถ้าหากใครเป็นผู้ติดตามใหม่ที่เพิ่งมารู้จักช่องของเราก็อยากจะขอแนะนำบนช่อง Kaiju Kingdom ยังมีทำคลิปประวัติข้อมูลสัตว์ประหลาดคลิปเล่า comic ก็อดซิลล่าและพอดแคสต์ที่น่าสนใจให้ย้อนกลับไปรับชมกันอีกมากมายเลยครับ วันนี้ผมแบมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ